สร้าง config มาใหม่แล้ว ปรับเปลี่ยนขนาดรูเจาะรูที่เจาะด้วย Hole Wizard แต่พอกลับมาที่ config เดิมรูรูเปลี่ยน เหมือนอันที่ผมเพิ่งแก้ มีวิธีแก้ไหมครับ
มันจะงงๆนะเหมือนมันจะงงๆนะ
เอา เอาใหม่ไหมครับพี่
มันจะงงๆนะ
งงคำถามมากอ่ะ
เหมือนเหมือนน่าน่าจะประมาณว่าเหมือนแบบมีมีหลาย config
ครับ
แล้วแต่ละ config เนี่ยอยากให้รูมันไม่เหมือนกัน
อ่า
อืม
แต่พอเข้าไปแก้ปุ๊บ
มันเหมือนกัน
มันเหมือนกันหมดเลยทุก
อ๋
config เลยไง
อ๋อคือมันไม่
อ
เออ
ไม่ไม่เพิ่มไป
นี่เป็นนี่เป็นมนต์เสน่ห์เป็นมนต์เสน่ห์ของการตั้งคำถามเกี่ยวกับ SolidWorks เลยนะครับ
ใช่ มันไม่ต่างกัน เนี่ย ต้องมาตีต้องมาตีโจทย์มาแปลอีก
มา มาแล้วงงๆ อ่ะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้พี่ต้นทำให้ดูดีกว่า
ครับ
ทำยังไง มันคืออะไรตกลง
มันเป็นยังไงครับ
ครับก็คืออ่าอันนี้อันนี้เป็นตัวตัวเพจ
เอออ่ะ ครับผม
อืม
นะครับเป็นชิ้นงานนะครับก็มีเจาะรูนู่นนี่นั่นนะครับ
ครับ
อืม
แต่ถ้าอย่างที่เขาถามมาก็คืออาจจะมีการสร้าง config
ครับ
เพิ่มนะครับก็คลิกขวาครับ
อืม
new config ขึ้นมา
อ่า
ผมบอกว่าอันนี้เป็นอะไรดีอะ
config ที่สอง
อันนี้เป็นชื่อ
new hole แล้วกัน
อ่า New Hole
new hole
อ่า new hole นะครับก็ในส่วนตัว
รูใหม่
config new hole เนี่ยผมจะเปลี่ยนนี่รูตรงนี้
M
นะครับเปลี่ยนไซส์มัน
อ่าครับ
นะครับจากของเดิมเนี่ยมันเป็น เอ็ม แปด ใช่ไหมครับ
M แปด
อ่า
M แปดคูณหนึ่งจุดสองห้า
เป็น สัก เอ็ม สี่ แล้วกันให้มันเล็กลง
M สี่ ศูนย์จุดเจ็ด
นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวคำสั่ง hole wizard ตรงนี้
ครับ
ถ้ามันมี config ที่เราทำไว้นะถ้าเราแก้แบบนี้แล้วติ๊กถูกไปเลย
ครับ
มันอาจจะไป replace ทุกทุก config
ทุกอัน
อ๋อ
อืม
ต้องคลิกเพิ่มนิดนึง
ครับ ตรงไหนครับ
นี่ครับ configuration
ครับผม
นะครับคลิกเข้ามาปุ๊บนี่
นี่นะ
จะมีให้เลือก
อัพนี้ขึ้นมา เลือกเป็น this config
this config ก็คือเปลี่ยนแค่ config นี้ config เดียว
แค่เอาอันนี้นะ อย่างเดียว
ใช
เอาอันนี้
อันอื่น
่
อันอื่นไม่ต้องมายุ่ง
ใช่คือถ้ามันไปติ๊ก
อ๋อ
all config เนี่ยแน่นอนครับ
มันก็จะไปเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลย
ก็จะเป็นที่มาของคำถามนี้แหละ
อืม ครับ
ใช่ครับ
เข้าใจแล้ว
คือมันอาจจะเป็น all config อยู่ตั้งแต่แรกแล้วไปเปลี่ยนมันปุ๊บมันไซส์เดียวกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเป็น
ครับ ใช่ครับ
this config นะครับแล้วก็โอเคแล้วก็ติ๊กถูกไปนะครับ
This config
นี่ไง
config new hole ก็คือเป็นไซส์เล็กนะครับ
ครับผม
config default ไซส์ใหญ่อ่่าต่างกันนะสอง
เฮ ยนะครับ
config เนี่ย
นี่ครับ อธิบาย อธิบายเสริมนิดนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว configuration จริงๆ ชื่อยาวมันชื่ออย่างนี้ ชื่อ configuration นะครับ ก็คือมีเอาไว้สำหรับงานเนี่ย สมมุติมันคล้ายๆกัน
อืม
เช่น เพจอาจจะขยับขึ้นครับพี่ต้น
ครับ
อาจจะมีขยับ อาจจะเจาะรูเพิ่ม อาจจะมีเนื้อตรงนี้เพิ่มมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันยังคล้ายๆเดิมอยู่ มันทำบนนี้ได้ เราสามารถสร้าง config ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็ไปโมได้ แล้วเราอยากใช้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ double click กลับไปแบบนี้นะครับ อย่างพี่ต้นลองลองเพิ่มความยาวให้เพื่อนๆดูนิดนึงได้ไหมสักตัวเดียวพอ
อืม
ตัวนี้
อ่าสมมติโมเดลเนี้ยมันยาวกว่าเดิม
นะครับแป๊บหนึ่งครับ
สมมุตินะครับสักค่าหนึ่ง
สมมุติสัก หนึ่งร้อย
อ่า ตรงนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันระวังให้ดีนะครับอ่า
ตรงนี้ก็จะมีครับนี่ disconfig เหมือนกัน
อ่าต้อง
ก็คือเปลี่ยนแค่
อืม
ระมัดระวัง
config นี้ config เดียว
อ่า สมมติตรงนี้เปลี่ยนเป็น
ร้อยห้าสิบไปกัน
อ่า ให้เพื่อนๆเห็นภาพหน่อยหนึ่งอ่า อย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็ config แรกก็ยังอยู่เหมือนเดิม
config default
อ่า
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 อันนี้มีประโยชน์นะครับเวลาเราไปทำงานคือไม่ต้องมานั่ง new file บ่อยๆมานั่งเจาะรูเสียเวลาทำแบบนี้ได้ด้วย
อันนี้ก็ไปต่อยอดใน
มันจะคล้ายๆเดิม
ใช่
assembly แล้วก็ drawing
สามารถ suppress บาง feature ได้ว่าเอ่อ config นี้ให้ปิดไปก่อน อีกอีกเอ่อ config นี้ให้เปิดไว้อะไรอย่างเงี้ยทำได้
ครับ
นะครับเป็น
ต่อยอดได้เยอะ
ยืดหยุ่นยืดหยุ่นในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะ
อืม
ครับ
ครับ ลองหัดเล่นดูติดแล้วมาถามเราได้ครับในใน Facebook กลุ่มเรา
ครับผม